เดี๋ยวรอในซอยนี้ก่อนนะครับ
ให้หนูรอใช่ไหม มัน ต่างคนต่างไปนะโอเคไหม ต่างคนต่างไปโอเคไหม
หนูบอกแล้วว่าเราอะต้องช่วยกัน
พี่เรียไหนอะ
คือ ถ้าพูดตรงๆอะอะถ้าพูดตรงๆอะเราอะต้องไปไปทั้งหมดทั้งสอนอเพื่อเข้าใจตรงกันว่าจุดนี้เรียกว่าอะไร เพราะว่า
อันนี้แก๊งอะไรครับ
ค่าอะไรนะคะ
อ๋อนึกอ๋อ
ทำไมนะ
อันนี้ก็แก๊งเหมือนกันพอดีเลย
อันนี้แก๊งอะไรครับ
รักเธอเสมอมาครับ
รักเธอเสมอมาเอ่อ มีมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้อมูล
ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับทรัพยากรแก๊งหน่อยได้ไหมครับพอดีผมต้องทำ
ได้ได้ครับได้ทำไมนะ
อันนี้มีแก๊งอะไร
ไอ้กิ้งสอนไอ้เบอร์ด้วย สอนไอ้เบอร์ด้วย
อ๋อพี่เบอร์แป๊บเออได้ได้ได้แป๊บนึง
ดี๋ยวหนู ขอเอาคนเข้าสล็อตก่อนได้ไหม
ได้ครับได้เอาเข้าสล็อตที่ลงเลยครับถ้าจะเข้าสล็อต
นะคะมันมี
ไปไปเลยไหมวันนี้เลยไหม
โอ้คืนนี้อะไรไม่ไป
เอาลุงชินอ่ะ
ใช่หนูว่าเหมือนกันแล้วก็เรา
ไปไหน
มา
ไปที่
คุยกันใหม่
ลุงชินอ่ะ
เพิ่งกลับมา
ลุงชินเขาไป
เรานัดกันเลยไหมว่าแบบ
อะไรนะ
พี่เลียคิดถึงอ่ะ
ไม่ถึงเหมือนกัน คือกูไม่ชินเลยกูเปิดกูเปิดเป็นแล้วเนาะกูกด
อะไรนะ
เปิดเป็นแล้วเนาะกูกดเปิดเป็นละ
เปิดอะไร
เปิดคอม
คิด
กูไม่ชิน
ถึงอ่ะ
ไม่ชินอ่ะ What the fuck ฮัลโหลครับ
เอ้ยลอง
ผมมาลั่นนะ
สวัสดีครับ
ผม
ลองแกงรักเธอ
ผม ผมอะฮะ
ลองแกงรักเธอ
ฮัลโหลเหมือนจะแคสเอ้ยเหมือนจะแคแคเอ้ยแคแคเอ๊ะเอ๊ะ
อย่าเนี่ยว่าเป็นไง เป็นกับ
อ๋อโอเค
พี่หลอด
โอเคได้
โอเค
ได้หมดเลยเนาะ
แต่ว่าห้ามดุคนในแก๊งนะพี่เลีย มีแต่เด็กมึนๆทั้งนั้นเลยจริง
อ้าวทำไมอะ ดูไม่ได้เหรอ
ไม่พี่เลียต้องดุแบบว่าดูแบบห้ามใช้คำหยาบ
ฮัลโหลคะคุณหนูกรุณา
แต่จริง
ทำอย่างนี้ให้พี่หน่อยได้ไหม
คนคนในแก๊งคนในแก๊งมีแต่คนเรียบร้อยแล้วก็แบบฟังทุกคนเลย แบบโตอะโตกันโตกันเยอะเลยใช่ใช่
โอเค โอเคมียี่สิบบวกไหม
ตอนตอนนี้ถ้าพี่เข้าก็เป็นสิบเก้า
ไม่ใช่หมายถึงแบบอายุอะอายุมีใครแก่
อ๋อ มีมีมียี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
อ๋อโอเคดีนะกูไม่แก่สุด ห้ามใช้คำหยาบเหรอ
ก็ใช้ได้นั่นแหละแต่แบบว่า แบบเว้นเว้นไว้ก็ได้เพราะว่า เพราะว่าคนในแก๊งเขาแบบเรียบร้อยกันอะเจก็นั่นแหละ
โอเค
ยกเว้นยกเว้นไอ้พวกซาเวีย
อ๋ออัน
พี่หลอดเอออันเนี้ยเนี่ยเข้าใจกันอยู่ใช่ปะ
นั้นน่าจะเต็มบบอะ ไอ้สองคนนี้น่าจะ
ไอ้กลุ่มนี้ไอ้กลุ่มนี้คือด่าได้เต็มที่เลยพี่กลุ่มเนี้ยนะด่าได้เลยแต่ว่ามันจะมีกลุ่มใหญ่ ๆ ก็คือเป็นคนในประเทศที่หนูรับมาไม่ใช่คนในโกดอะไรเงี้ย
โอเค
ใช่ใช่
ได้รู้เรื่อง เสียงพี่ชัดปะลำคอพี่ชัดปะเนาะ
ชัดชัดชัด
โอเค เอากระต่ายมาจากไหนอ่ะ
พี่เติมดี
เอ้ยอยากได้กระต่ายอยากได้กระต่ายเกาหัวมีปะ
มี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 หนูมี
มันกดเติมยังไงอ่ะมันกดมันมีแบทเทิลพาร์ทปะ
มันมันจะมี ในแพ็กอะแพ็กออ
กดยังไงอ่ะ
ต้องติด ticket ticket มันจะมีตอนเนี้ยมันหนูไม่รู้ว่ามันเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
อ๋อต้อง ticket แล้วของก็เข้าตัวอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่
แล้วถ้าเติมแพ็คล่ะเติมแพ็คก็ต้อง
มันจะมีแพ็ค
ticket เหรอ
มันจะมีแพ็คอุ้ย มันจะมีแพ็คไซอันเนี้ยก็หนึ่งพันบาทจะได้สามร้อยโลยี่สิบเอ็ดวัน แล้วก็ได้ boombox สามสิบวัน
แล้วอะไรแพ็คหมื่นห้า
หมื่นสามหมื่นสามพี่
เออหมื่นสาม
หมื่นสามอันนี้ได้ได้รถแท็กเอาเลยเปล่า
ก็คือ ticket เหรอ
เออ ticket เลย
ได้เดี๋ยวพี่จัดให้น้อง
รอดูนะคะ สวย <laughs> แต่ว่ากาชาใกล้ใกล้มาแล้วนะซอ
กาชามีอะไรลดยอดห้าหมื่น
ไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกัน
ไหนอะไหนอะลุงแก๊งไหนนี่
แล้วก็พี่เลียไม่ต้องไปเตรียมอาวุธเองนะ เดี๋ยวหนูจะเอาสวัสดิการให้
แต่พี่ก็ต้องไปตีบวกอยู่ดีอ่ะ
ใช่ไม่ไม่ถ้าพี่เอาสวัสดิการนั้นมันจะมีไม้บวกสามมาให้ห้าคน
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่
ขอไม้มีดขอปกติอีโมได้พอละ
แล้วก็ มัน นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็ไม้พี่ก็ ถ้าสมมติว่าพี่เติมแพ็คหมื่นสามอะพี่จะได้เตรียมเกรดฟรีแต่ว่ามันไม่มีตังค์ให้ไง พี่ต้องไป
อ๋อก็ต้องไปฟาร์มตัง
เออพี่ก็ต้องไปฟาร์มตังค์เพราะว่าพี่จะต้องตีบัตรกันแตกอะแปดหมื่นรอบละแปดหมื่น
เองถูกปะ อุ้ยทำไมไฟมันเป็นอย่างนั้นน่ะหรอ
ไหนไฟ
เนี่ยคุณเห็นทำไมไฟเขาสีขาว
นี่นี่คนนี้ พี่เดินมานี่ลุงชินคะว่าคนเข้าแก๊งหน่อย ได้ไหม
ว่าไงครับลุง
ครับได้ครับได้ครับมามานี่มานี่พอเราก็คนก็แกมานี่
ลิสลิสใช่ไหมครับอ่าขอตัว
พี่เลีย
ขอตัวแทนหน่อย
มานี่มานี่หน่อย
ได้ครับได้ได้ส่วน
พี่เลียตรงนี้
เดี๋ยวขอตัวแทนเข้าไปข้างในหน่อยนะครับ
ทำไมพี่เห็นเขาเปิดไฟแล้วมันขาวหมดเลยอะเนาะ
เก็บของแก๊งอะครับ
เปิดไฟอะไร
เป็นโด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 นแท็กใช่ไหมครับ
ใช่ทำไมมันขาว
ถูกแล้วครับผมกำลังแก้อยู่แก้ไม่ได้
อ๋อมันแล้วแต่คนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ เข้ากี่คนอะเจ
คนเดียวค่ะ คนนี้เป็นรองแก๊ง ลุงเอาคนที่ชื่อแครอทแล้วก็คนนี้เป็นรองแก๊ง
ไปด้วย
หนูต้องแจ้งในห้องอันนี้ปะ
เอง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 แจ้งเองแจ้งลุงก่อนดีว่าคนนี้ชื่ออะไร
เออพี่เลียส่งชื่อนามสกุลมาให้หนูหน่อยเบอร์
ได้ครับได้
เบอร์หนึ่งสามเก้าสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
สะกดยังไงครับไอชื่ออะ
M A L I A ปะ
M A L I A แล้วก็เมอร์ลินใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่เบอร์นี้เบอร์นี้
ใช่ใช่เมอร์ลินมาเรียเมอร์ลิน
พี่โอเขาถามว่าเมื่อวานมีใครหนีปะไม่มีพี่แต่ว่ามีมีปิ้งไก่ที่ไฟดับ
เรียบร้อยแล้ว ลองแก๊งสองคนนะแครอทกับ
ใช่ใช่ใช่กับพี่
เมอเรียนะ
ใช่ใช่
โอเค แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ไปโบดงโบแดงฮะหลาน น่ารักมั้ง
เดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวน่ารักเนาะ
เนอะ
เดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวแบ๊ว
น่ารักมากมั้ง
เอา
แต่งตัวน่ารักจริงครับแต่หมีแบบ หมีแบบเนี่ยครับหมีหมีหมีสกปรกครับ
อะไร พูดดีๆนะครับสภาจะพูดใหม่ไหม
เอ้ยทำไมเอาลูกชิ้นมาจากไหนอ่ะ
ไอ้เผา เผามันควักควักอาวุธมันควักอาวุธเผา
ขอโทษ ค่ะขอโทษค่ะ
เอาโด
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
โดนป้าปะโดนป้าปะ
ไม่ขอโทษขอโทษขอโทษจะไม่มีครั้งที่สาม ขอโทษขอโทษจะไม่มีครั้งที่สาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วพี่ต้องทำไงต่อ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนชุดได้เลยครับ
เปลี่ยนชุด
โอเคครับขอบคุณครับ
อยากตีคนปะพี่เนี่ย
จะตะโกนทำไมครับ
ตีใครตีสภาเหรอ
ใช่
อ้าว
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เราจะโดน เราจะโดนความบาดไหมอะน้อง
ค่ะว่าไงคะ
ใช่แล้วเจจะตีลุงเหรอเฮ้ยเจแล้วตกลงคนที่มาตามหาเจให้เรียกไหม
เอ้าเขามาเหรอเขาอยู่เหรอ
รู้ว่ามันให้เบอร์ลุงไว้อะแต่ว่า ไม่รู้อะ ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วแล้วเบอร์หายไปแล้ว ลบไปไหนแล้ววะ
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่จะเอาของเข้าไปแล้วมันก็ได้ครบยี่สิบ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ครับไม่ไม่รับไม่รับ
ไปสิบเก้าคนแล้ว
อีกคนเดียวเอง
ไหนอะยังไม่เห็นอ๋อ เฮ้ย
ไอ้ยของยังไม่เข้ามามั้ง
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยหน้าตาคุ้นๆว่ะเฮ้ย เฮ้ยหน้าตาคุ้นๆว่ะเฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยฮัลโหลครับ
ยังไงเนี่ยเฮ้ย
ฮัลโหลคุณใครครับเนี่ยคุณคุณคุ้นเหมือนกันนะครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงอ่ะโอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลครับฮัลโหลอันนี้คือใครครับ
โอ้
คุณชื่ออะไรครับ
นี่นี่นี่ control C control V เลยเนี่ยอะไรเนี่ยยังไงนะ
ฮัลโหลฮัลโหลคุณคุณชื่ออะไรครับ
ดีนะไม่มีใครก๊อปปี้กูได้
เฮ้ยไอไอมาเรียมาปะเจมาเรียมาปะ
มาไหนอะ
อ่าได้อ่า
มามาเนี่ยมาอย่างกันเนี่ย
ก็อยู่นี่
ฮัลโหลกูก็กูก็อยู่นี่ไง
เฮ้ยแต่เสียงมึงหวานผิดปกติว่ะเพื่อนกูว่าไม่ใช่ว่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
เสียงหวานเหรอ
เออเสียงหวานหวานเลย
ฮัลโหลครับ
ไม่ไม่ใช่นะ
ตาเชื่อมอ่ะ
ฮัลโหล
โหลเมื่อนรู้รู้
เอ้ย
เอ้ยรู้เอ้ยเอ้ยหวานอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย หายหวานยังวะเฮ้ย
เฮ้ยกี่สล็อตแล้วเนี่ยกี่สล็อตแล้ว
โหลเว้ย
สิบเก้า
สิบเก้าแล้วเหรอ
ใช่
เอ้ยแต่เห็นแต่เห็นมันมีหญิงล้วนอีกอีกแก๊งนึงนะยังไงเนี่ย
ได้เสียงเบา
แบบ
มา
story หญิงล้วน story แรกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่พี่เดียใช่
เจเจ
ครับผม
อืมรู้มือ
คนนั้นน่ะเขามาแล้วอ่ะเดี๋ยวก็เอาอันนี้
เขาจะเข้าสล็อตเหรอ
คิดถึงเหมือนกัน
ไม่รู้ส่งเจแล้วเองก็มาคุยที่เนี่ยเดี๋ยวเขามาที่เนี่ย
คิด ถึงมึงเลยนะเนี่ยแต่งอย่างเงี้ยคือกูอยู่นู่นรอมึงกลับมาจนกูแต่งเงี้ยจนกูเปลี่ยน
เอามึงปลดแล้วเหรอ
จำกูไม่ได้อะไม่ใช่หมายถึงตอนมึงยังไม่อยู่อะแล้วกูอยู่นู่น
อ๋อแล้วพอแล้วพอมึงโดนแบนกูโดนปลดอ่ะนะ
พี่เลียพี่เลียพี่หลอดทักมาบอกว่า
เดี๋ยวมึงโดนต่อ
พี่เลียพี่หลอดทักมาบอกว่าสล็อตสิบสี่หาตีเลยปะ
อ่าฮะ
อาร์ตี้เหรอครับ
เอ้ยเราเล่นครับ
ว่างนะ
ตีหมัดเปล่าได้ไหมอ่ะ
ตีกับครอบครัว
ตีหมัดเปล่าได้ป่ะเพื่อน
เขามากันทั้งแก๊งวะเนี่ย
เฮ้ยได้นี่อ่ะโห รุ่นรุ่นอยู่แล้วเรา
มือก็สุดเกิน
เอ้ยวันนี้กูติดกีมันได้น่ารักปะแหม
เบลไปเปล่ามีความรักปะเนี่ย
เดี๋ยวนี้แบลหรอไทยบ้านเดี๋ยวนี้ไทยบ้านแบลหรอ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงแอมเบล
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ติดแบล
ไปไหนได้
พี่เลีย
เดี๋ยวนี้ไปเวแบล
พี่เลียพี่เลีย
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊
พี่ดำเงียบก่อน
ไอ้เจ๊ไอ้ ไอ้ไอ้
เฮ้ยดำติดปะ
แล้วมึงเอาอะไรมาป้ายหน้าเพื่อนนะ ฮะเรีย
พอบอกลูกเมียคนเนี้ย
กูเอามาป้ายดิกูเอามาป้าย
ขี้มึงเป็นสีแดงนี่มึงเป็นแผลในรู้สึก
น่าจะเป็นเมนติดเมนนิดนะอุ้ยผู้บาท
ไอ้เหี้ยโคตรแย่อะไอ้เหี้ยอย่างแย่อะ โอ้ยแย่
พี่เลี
ขอโทษขอโทษโทษโทษลืมตัวโทษโทษ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยศยศ
ครับพี่
เอายศยศอะไร
สภาสภา
อ่าพี่ลุงชีครับ
ครับครับผมครับ
คือผมเอาสำรองเข้าได้ใช่ไหมเอาเข้าแฟชั่นได้ใช่ไหมมีบัตรเหมือนกันใช่ไหม
ไม่มีครับ
พี่เลียตีแค่วอลก็พอนะ
ครับ
คือผมจะ
ว่าไง
ดับดับไปสองสำรองคนหนึ่ง
บ่าวตรงนู้นมันเสียงดัง
เออ
ว่าเสียงดัง
หนูจะหนูจะบอกว่าตีแค่วอลก็พอพวกอาวุธอะไรเงี้ยไม่ต้องไปยุ่งเลย
โอเคได้ครับรู้เรื่อง
ใช่ใช่ รู้เรื่อง
แล้วพี่ต้องทำอะไรต่อพี่ต้องไปฟาร์มหาตังค์เหรอ
ขาดหนึ่งคน ใช่ฟาร์มเข้าวอลเลยเอาวอล
คือพี่กดสามารถ Q Q U I T แล้วรอกาชาได้ไหม
ไปไหนวะ
พี่สามารถ Q U I T แล้วรอกาชาได้ไหม
เติมแพ็คไว้ก่อนดิอย่าเติมเปล่า
มันไม่มีตังค์อ่ะเติมแพ็กอ่ะ
ใช่เปล่าไม่มีตังค์จริงปะเนี่ย
เออไม่ไม่ใช่หมายถึงมันไม่มีตังค์ในเมืองเนี่ย
เอาคนไหน drop ลงนะไอ้โยเกิร์ต
เออก็จริง
เนี่ยมีอยู่สามพันเก้าใช้ชีวิตยังไงเนี่ยเจ
ไม่รู้ว่าในกาชาจะมีตังค์หรือเปล่านะ พี่ก็เติมสามร้อยโลไปดีแล้วก็ไปฟาร์ม
เดี๋ยวมือพี่ถ้าหลอกอ่ะเนี่ยพี่ใส่ถุง
เอ อใส่ถุงมือแล้วนี่
ได้ ก็ได้เพื่อตังค์ในประเทศเพื่อตังค์การใช้ชีวิตประจำวันได้ แล้วมันต้องฟาร์มยังไงมันต้องโผล่ปะ
โพก็มีฟาร์มรอบเมืองโพอะไร
เจพี่ถามอะไรหน่อยเจเห็นตาพี่เป็นสีอะไร พี่เห็นตาตัวเองเป็น
สีฟ้า
สีฟ้า
ฟ้าด
ทำไมมันเป็นสีฟ้าดำอ่ะ เอ้ยเอ้ยใช่ไหมเนี่ย
นั่นดิำเปลี่ยนไหมพี่เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนยังไงอ่ะ
มันมีบัตร reskin ในตัวปะ
ดูก่อนนะ
น่าจะมีให้ปะเพิ่งเข้ามา
เอ่อ นี่ ไอ ดี card new player card open
reskin อะ
Ticket weapon ไม่เห็นมีเลยอ๋อ reskin มีใบหนึ่ง
อ่าแล้วก็ลองเปลี่ยนสีตาดู
เออ กูใช้นั่นตรงนี้ละ สีตามันอยู่ตรงไหนวะ
สีตาไง
สีตา ความสูงความยาวค่ะ เอ้ยไหนอ่ะ
หรือหรือพี่พี่
น้องหาดู
ส่งชื่อมาให้ผมก็ได้ครับพี่ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์สี่ครับ ขอชื่อนามสกุลหน่อย
ได้แหละแค่นี้แหละ เสียบัตร reskin เพื่อเปลี่ยนสีตา
delete ครับ delete
ใช่แล้ว
ไม่ขึ้นเบอร์
ลุงชินครับ
คนนั้นเขาจะมาหาใช่ไหม
เอ่อรายชื่อผู้ติดต่อครับ อันขวาล่างครับ
ลุงชินครับ ครับใครติดแป๊บนึง
เดี๋ยวนะครับ
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
คุณเหรอครับคุณผู้หญิง
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้ครับ
คุณคนนั้นเหรอครับ
ได้ครับผม
เอาชื่อพี่ตูนส่งให้ให้ให้ลุงอ่ะใน
มันไม่ขึ้นนะเบอร์อะไรชื่อผู้ติดต่อ
ไปแต่งตัวอะไรมาครับนี่
ทำไมอ่ะ
ทำให้เป็น
อ๋อน่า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 รักดีครับ
คุยกัน
ยัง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 พูดไม่จบ
delete ครับ
อ๋อคนนี้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ใช่เจมาตามหาเจอ่ะแล้วก็บอกว่าเจ
มาก็ได้ครับ
บอกเจไม่น่ารักอะไรไม่รู้อ่ะใช่ไหม
โอ้โหอันนี้ไม่น่าใช่นะอันนี้ไม่น่าใช่
โอ้ยลุงใส่ความนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่โด
เนี่ย สวัสดีครับพี่ชวาแก้วใช่ไหม
ใช่
พี่พร้อมแล้วเหรอ
พี่เพิ่งมาเมื่อวานเลย
ใช่เหรอแล้วพี่พร้อมหรือเปล่า
ลุงสวัสดีครับ
พร้อมที่ว่า
ครับครับติดต่ออะไรครับ
พร้อมเข้าสล็อตไหมครับ
ห้าหนึ่งเก้าครับ
ไม่ผมไม่
พี่จะเข้าแล้วเหรอ
ผมมาขายแป้ง
วุ่นวายจัดสภาวุ่นวายจัด
ได้ได้หมดเลยครับแล้วแต่หนูเลย
เพราะว่ามันจะต้องเริ่มส่งเงิน
ใช่
แล้ว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้ามา
แต่ว่าเราคนครบสล็อตนี่แหละจะส่งเงิน แล้วพี่ก็ถ้าพี่เข้าพี่ก็เป็นคนที่ยี่สิบมันก็ขาดแค่คนเดียว พี่มีเวลาแล้วเหรอ
เออแบบช่วง peak time กับตอนกลางคืนอ่ะพี่มา run ให้ได้เลยแต่กลางวันพี่ไม่ค่อยว่าง
พี่พิมพ์
โอ้กลางวันแบบกลางวันไม่เป็นไรเลยครับเพราะว่ากลางวัน น่าจะฟาร์มชิวๆกันมากกว่า ถ้าพี่ไหวก็ไหว เพราะว่าตอนนี้ ถ้าเข้ามาตอนนี้ก็น่าจะฟาร์มกันอย่างเดียวอะเข้าแก๊งมาแล้วก็ฟาร์มกันอย่างเดียว
เมื่อคืนพี่ฟาร์มทั้งคืนเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ยใช่เหรอ พี่มีวอลหรือยัง
ยังไม่มีเลยครับ
โอเคงั้นนั่นแหละครับ ก็ต้องมีวอลแล้วก็เรื่องอาวุธอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาอาวุธสวัสดิการ ก็ได้แล้วแต่พี่เลย เพราะว่าแล้วพี่จะเข้าเลยใช่ไหมครับ
เข้าเข้าเลยได้หรือเปล่า
เข้าเลยได้ครับ พี่ส่ง
ได้
ส่งชื่อนามสกุลให้เจหน่อยหนึ่งสามเก้าสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เอาดิเพื่อนเต็มแล้วเหรอเพื่อน
เต็มแล้วเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเราเราย้ายแก๊งแล้วนะเพื่อน เราย้ายแล้วนะ
ใช่เหรออยู่แก๊งอะไร
ใช่มาอยู่ไอดอลกิฟอ่ะ
ไม่ต้องเก็บหรอลุงเอาคนนี้เข้าสล็อตหน่อยพี่ชบา
คุณแต่แต่ว่าชาบาบอกว่าหนูไม่น่ารักนะ อะไรสักอย่างนี่แหละน่าจะชื่อเจอะไรก็ไม่รู้เลย
เดี๋ยวลุงอาจจะโดนหนูเนี่ยลุงเนี่ยจะโดนหนูเนี่ย
คุณลุงครับเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับโอเคครับเดี๋ยวลุงจัดการให้
พี่เลีย
ลุงลุงชินว่าอย่างครับลุงลุงชินครับ
พี่
เปิดคอมเนี่ย
พี่ฟาร์มให้หนูได้ไหมอ่ะ
ลุงว่าอย่างครับลุง
ฟาร์มให้ได้ไหม อันนี้คือขอร้องเหรอ
เออขอร้อง เติมสักพันหนึ่งก็ได้
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับอ่านได้เลยอ่านอ่านใน
เอาไอ้นี่ ไม่ใช่ครับ
อ่านได้เลยลงไปเรียบร้อยครับ
หนึ่ง สามเก้าสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ได้ครับได้
อ่าในในในหมวด
เดี๋ยวเดี๋ยว
protect อ่ะอ่าพุโต
เฮ้ย
ลงไว้แล้ว
ลูกน้องเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ตาเอาเอา
ไม่พี่เอาเอาเอาแค่วอลก็พอแค่วอลก็พอ
ชบา
วอลเลขอะไร
วอลเลขสองสี่เจ็ด
ชื่ออะไร
มันเท่าไหร่ของขึ้นวอล
ก็ใช้เงินสองแสนแล้วก็นอกนั้นก็ของเหมืองแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี พันห้า
ถ้าเกิดคุณไม่ตอบผมจะทุบ
เอ่อของ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเอามาจากฟาร์มงานขาวถูกไหม
โอ้คุณจะ คุณก็ใจเย็น
อะไรนะพี่
คุณสับเพ่า
อี เอ็กซ์ พี นี่เอามาจากฟาร์มงานขาวถูกไหม
ใช่
มันโพไหม
ต้องโพนะถึงจะได้ อี เอ็กซ์ พี
ต้องโพโอฟาโอชีตโอฟา
เอาลุงอ่ะไอหัวพี่คิดนี่คือต้องต้องเอาบัตรเริ่มต้นมาตีด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรเพื่อวอ ลพี่ทำให้น้องได้อยู่แล้ว
ใช่อันนี้อันนี้ครับอันนี้
เออขอโทษครับขอโทษ
ใช่ครับใช่ครับ
ส่งชื่อมาให้หนูหน่อย
หวย คิดก็เปรียบเสมือนหวยคิดมันมีค่าแค่แสนเดียวอ่ะ มันไม่ค่อยมันมันมันไร้ค่าแสนเดียวเนาะไอคิดอ่ะ
แล้วไม่อันนี้คือขึ้นถ้าขึ้นแก๊งปุ๊บมันจะได้ได้เป็นอะไรครับยี่สิบที่ได้ยี่สิบอันนะครับแบบที่เอาไปตีได้ยี่สิบชิ้นนะครับ
ใช่ใช่ก็คือได้บู ได้ได้ไม้พูหรือเปล่าใช่ไหมไม้พูเลย
กูหนักเลย
บวกสามใช่ไหมประมาณนี้
ใช่เหรอเอาไม่รู้อ่ะ
ไม้พูบวกสามห้าชิ้น ก็จะเสี่ยงเอาอะจะเอาห้าชิ้นหรือว่าจะเอาสิบชิ้น เอาสิบชิ้นก็ไม่บวกอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงชอบมึนอ่ะ
ก็ของว่า
เฮียวุฒ
เข้าใจอะเข้าใจปะ
ครับ
เออส่วนไอ้นั่นมีค่าแค่ไอ้หวยกินค่าแต่เฮ้ยเจกดรับสวัสดิการหรือยังดูให้หน่อย เจ
ไหนวะพี่ตูนอยู่ไหน
เจ
ว่า
พี่ตูนครับ
กดรับสวัสดิการได้ยัง
ผมให้ของ
อ่ามันรับได้แล้วอ่าฮะ
ได้ยัง รับได้ไหม รับไม่ได้ได้ตั้งให้
รับได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่เล่นมา
อืม
ได้ ไปไปไป
ขึ้นมามึงอะมาเร็ว
พี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แป๊บนึงดีเดี๋ยวให้ของตู้เขาก่อนจุกเป็นอะไรอ่ะ
ขึ้นที่กับประกาศลาดก็ได้
โอเคโอเคโอเคได้แล้ว
มีมีครับมี
เฟิร์กมาเฟิร์ก
ทินนี่
ทำไมตรงนี้มันดูวุ่นวายอย่าง
นี่ไงตายมือเนี่ยพี่ชายนี่ไง
โอ้แก๊งไทนี่ทูเขาจะมาไหมนี่
สวัสดิการมีวอลไหมเจ
ไม่มีบอฮัลโหลทุกคนสิบห้าคนมาเจอเจที่สภาได้ไหม ว่างกันหรือเปล่า
ฮัลโหลครับพี่สาวชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชาบาแก้ว
มีหวานใจหรือยัง อายุจักเทือ
มีแล้วครับ
โอเศร้าอ่ะ อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบขวบ
อุ้ยไอ้เต้าตัวเล็กตัวน้อย
คนเต็มสล็อตแล้วนะ
พี่สาวชื่ออะไร
ชื่อมาเรียครับมาเรีย
แล้วก็
ลาใช่ไหมเจ๊
เอิมไปเจอกันที่แลนด์แลนด์เขาก็ได้พี่แลนด์
ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่
อุ้ยหนูเรียกพี่พี่เลียได้ไหม
ได้ค่ะทำไมเขาดูเรียบร้อยกันจังอะเจ
ใช่ไหมเจบอกแล้ว
เจเจแล้วเจคิดว่าพี่แล้วเจคิดว่าพี่จะ
มามาเดี๋ยว
แล้วต้องทำตัวยังไง
พี่เขียน
พี่เลียอุ้มพี่ชาวบ้านหน่อย
อุ้มยังไงอะ เอฟ เก้า หรอ
อนุญาตหน่อยหนูส่งคำขอไปแล้ว
มันเล่น F
มันห้าแปดครับ แล้วก็เสื้อนี่ห้าเก้า